สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมูหวานนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Jdai ครับผมนี่สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการ CMC ตบโปครับผมนี่พร้อมที่จะโดนพี่ตบหรือยัง
พร้อมแล้วพี่
พร้อมที่จะโดนพี่ตบ
ครับ <laughs> ไม่มี
โอเคมีบทลงโทษด้วยนะจะอยู่ใน CMC จะสุ่มเอาว่าเราจะได้บทลงโทษอะไรมั่นใจไหมกี่เปอร์
สอง
สองเปอร์ <laughs> มันน้อยจังวะ มาอันดับแรกเลยเรามาสุ่มฮีโร่ก่อนดีกว่า56ครับ
ฮีโร่
ฮีโร่ว่ะมั่นใจตัวที่แบบคนนี้มีเยอะ
อะไรวะพี่
จัดเลย
มันต้องเขย่าไปเรื่อยใช่ปะ
ใครไว้ได้เอ้าเคยอะเคย CMC
เคยตอนเด็ก
เออมันตอนเด็กเลย เอาต่อ
เฮ้ยเอานี้เลยได้ปะ
เอาหยิบเลยหยิบเลยอ่ะเหี้ยเกือบกูแตกเลย
60ครับ
60
เดี๋ยวมีสุ่มอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
มีสุ่มอย่างอื่นดีมีสุ่ม item มีสุ่มไอโซ่ครับผมสุ่มบทลงโทษครับผม
โอ้โห อ๋อเอาหมดเลยเหรอพี่
ไม่เอา
อ๋อ
ฟาดฟาดฟาด
แป๊บนึงนะ
เอาวะโอเค ได้12ครับ เฮีย AFK 1 นาที 2 wave แรกโอเคได้อยู่
มีหนักกว่านี้มีหนักกว่านี้
มีหนักมีหนักกว่านี้เยอะมีหนักกว่านี้เยอะ
หนักกว่านี้เหรอ
เฮ้ยเอา2อันนี้ก็ได้อะให้เลือก
สองอันเลยเหรอ
ไม่เอาสั้นหรือยาวจะเอาสั้นหรืออันยาวเอาไหนน้อง
อ๋อ เอาไหนเนาะ
<laughs> เอาสักอัน
เอานี้พี่เอานี้
โอเค
6ครับ
บทลงโทษวิธีการเล่นคือ อะไรวะ
ยังไม่เห็นแล้ว
คืออะไรอ่ะห้ามใช้นิ้วโป้ง
แล้วกดอย่างเงี้ยมาทั้งชีวิต
ไม่
ต้องเล่นอย่างเงี้ย
ไม่เคยเห็น pro player ต้องเคยเห็นน้องเทปเล่นป่ะ
เฮ้ยผม
เออน้องเทป
เคยอยู่
มันมี pro player หลายคนที่เล่นนิ้วชี้อยู่มาทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมครับผม let's go
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมหรอ
ดีได้ปะ
ทำไม ไม่ มาลงมารีแบบตัวเองเอาสมองมาเอาทำไมมาเองแล้วมารี
กดผิด
อ่ะต่อให้เลยต่อให้ยืนอยู่ในบ้าน2 wave แรก
กดผิด เงย
จะต่อให้พี่ก็ต่อให้เนียนๆหน่อย
ผมไม่ได้หลอกผมเด๋อจริงนะเมื่อกี้ ไม่ได้หลอกเลย
แล้วเล่นด้วยนิ้วชี้ด้วย
เอฟเอาผนิตมา
สอง wave อะบ้านไม่แตกอยู่แล้วตีไม่แตกอยู่แล้วถ้าแบบสุ่มได้แวนขึ้นมานี่คือจบได้เลยเนี่ย
อ๋อ คิดไวเลยดิ
เฮ้ยถ้าร้อนหนอรู้เหลี่ยมนะรู้เหลี่ยมนะบอกก่อน
เอาพี่ครบแล้วเนี่ยอ๋อหรือต้องรอให้ตายหมดกัน
1 นาที1 นาทีเป็นกฎไงกฎของเรา
อ๋อโอเค
อยากบวก1-1กับพี่ไม่ไหวแล้วดิเลยต้องแบบ เรียกเหรอเรียกมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวปิง
<laughs>
จริงๆเมื่อกี้ โอ้ยดีก็ปีอ่ะ
นั่นแน
ชอบ่เล่นเครื่องเปล่า เต็มอ่ะเยอะ
ไอ้พันนิดเอามาทำไม มาครับเลียสเต็ปพีเจมา อุ้ยไม่มีสองชีวิต
มา บอกเลยกูมีต่อชีวิตเว้ย
โอ้ยเมื่อยนิ้วเหมือนกันพี่โอ้ยโอ้ย
กูทรมานเนาะชิวๆอ่ะพอพี่เล่นถนัดอ่ะ
คนอย่างมึงเนี่ยนะต้องเอาเลือดหัวออกซะบ้าง
ออกอะไรดีวะ
ไอ้ถ้า pro player มันต้องรู้ดิ
ได้พี่
โดนไม่โดน
นิ้วสั้น
ตีไม่เข้าเลยวะ
เออ
ทำอะไร
โอ้ยตะคิวจะกิน ไร โอ้ โอ้ไม่ไหวอ่ะน้ำเถียงไม่ไหวอ่ะ
ดีไม่ดีเกาะไฟเราเจอเกาะไฟพี่
โอ้
นานๆทีนะจะเจอ
โอ้
pro player ที่ต่อให้เอาสมัยมาเนี่ย
โอ้ ไม่ต่อให้ผมเด๋อ เฮ้ยตัว
ยิงฟรีอายุเนาะ อุ้ยบนอะไรกันวะชิบหายแล้ว
อย่าทำให้กูตกใจ
ชิบหายแล้วไม่เอานะไม่เอานะไม่จบนะกิ๊ก
เอ้ยพอไม่ตีไม่ตีไม่ตี
ไอ้ เย้ต่อให้เลยว่ะ
แต่คิวเกือบกินพี่
ขอบคุณที่ไม่จบบ้านพี่นะ
แล้วแม่งต้องเป็นตัวที่แบบต้องใช้ความตั้งเล็งอ่ะ แล้วไม่ใช้นิ้วโป้งอ่ะ
เฮ้ยออกอะไรดีวะถึงจะสู้น้องได้บอกพี่ดิ
เอ้า ไม่รู้ นี่ต้องอย่างนี้เลยนะกัน อุ้ย
ผมสู้สุดใจ
อุ้ย
ไม่เข้าเลยว่ะโอ้ยเอาเลือดอีกแล้ว
เฮ้ย ขอเขาห้ามใช้แค่นิ้วโป้งนี่หว่านิ้วนางได้นี่หว่า
เออ พี่ว่าเคลียร์ในคลิปอะรอไอเทมตัน
แรโก้
เอาดิ อุ้ยเอ้ย Wi-Fi ที่นี่มันดีมีป่ะวะ
เฮ้ย
อร่อยอะไรอร่อยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊กี้
อุ้ย ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยอันนั้น
เฮียชิบหายแล้ว
โอ้ตีวันไหนตายเนี่ยมัน เฮ้ย
เอาดิน้องเอาดิ เอ้ยเฮียสีบ้านสีบ้านชิบหายแล้ว
กดผิดกดถ่วงไปหมดแล้ว
พี่รู้แล้วจะออกอะไรสู้น้องแค่นั้นแหละ เอา เอาดิมาดิสู้ได้เหรอสู้ได้เหรอสู้ได้เหรอตีบ้านนะกลับบ้าน
ออกแม่งแต่ดาบนี่แหละมา เฮ้ยโม
ว้าจ้า เอ้ย
หุย โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอเคโอเคนี่คืออะไร
จบดีครับ เราขอลองตีบ้านหน่อยสิ เป้งเป้งเป้ง
โอ้ยเกิดแล้วโอ้ย
ก็ให้โอกาสหน่อยแล้วกันนะเห็นเล่นลูชีไง
อ๋องั้นพี่ห้ามกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไอ้เหี้ยบ้านกู
อะไร test ดู test ดู
แรงเลย
ไม่บวกสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวตัดสินเลยนะดูตรงนั้นเนี่ย
มีสองชีวิตดิ
เอาแน่นอนพี่ได้ตัวโกงไง
โอ้โหแม่งตีอย่างแรง
ปัง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเยี่ยคลิป
เฮ้ยไม่เกี่ยวกี้บอกไม่เกี่ยวกี้บอกเหรอ
เยี่ยคลิปที่บ้าน
คิดที่บ้านแตกนะคิดที่บ้านแตกนะ
เฮ้ย สาเทพเหรอพี่
Moowan ตีแรงจังวะ ชิบหายแล้ว ชิบตีแรงจังวะ ชิบหายแล้ว
ซอย
เร็วรีบเกิดมาเร็ว
ย่าเฮ้ย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ตอนนี้ย่า ผมออกของมั่วหมดแล้วเนี่ย
โอ้คือจะอ้างจะบอกว่าออกนี่ขนาดออกของมั่ว
เยอะนิ้วจังอย่างเงี้ย
เนี่ยแพ้ว่ะ
ผมก็เซียนอยู่เอ็นโซอะไรเงี้ยขาแหลกสาระ
สู้ไม่ได้ว่ะอย่างนี้ต้องมีบทลงโทษไหมเนี่ย
มึงโทษอะไรพี่
ไม่มีอ่ะ
ลองอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
เมื่อกี้ตอนก่อนบอกมีอ่ะ
<laughs> ไม่มี
อ๋อไม่มี
ปกติไม่มีตอนแรกคือตั้งใจว่าจะให้น้องมาแดนเฉย
อ๋อ ถ้างั้นไม่ต้องลงโทษได้พี่ผมพร้อมเลยพร้อมเลย
ๆพอไหมล่ะ เปิดเพลง
แบบนี้กัน ไม่เต้นด้วยไม่เต้นด้วยพี่
<laughs> โอเค ความพริ้วพอ
อ๋อพอแล้ว อ๋อ
นอกจากจะเล่นเก่งแล้วเต้นเขายังเก่งนะครับหนุ่มคนนี้โอเคน้องมาช่วงนี้แข่งอะไรอยู่บ้างวะ
แข่งโปรลีกพี่
โปรลีกเป็นไงบ้างตอนนี้ช่วงเนี้ย ฟอร์มดีจัดเลยตอนนี้กำลังเข้าออฟไลน์แล้วเดี๋ยวเจอรอบออฟไลน์แน่นอนที่ไบเทคบางนาใช่ปะเดี๋ยวต้องฝากคนดูอย่างงี้เดี๋ยวเราเจอไทด้านะครับผมอยู่บนเวทีเป็นไรไม่เป็นไร
แล้ว พี่ก็ตัดคือหน้าตาคะแนน
ไม่ยังมีโอกาสอยู่
เอา
มีโอกาสอยู่ช่วงนี้เบคอนฟอร์มไม่ค่อยดี
ใช่เหรอ ผมเพิ่งโดนมา
เอาผู้โดนว่ะ ฝากติดตามช่องทางไหนบ้าง
YouTube TikTok แล้วก็เพจ Facebook ครับเป็นเจไดหมดเลยครับ
ช่วงนี้มีอยากทำอะไรใหม่ๆบ้าง
ก็มี stream นะพี่เพิ่งเดือนแรก
แล้วมีเกมใหม่ๆที่อยากจะเล่นบ้าง
บ่อยเลยผมมี FC ออนไลน์พวกเนี้ย ครับ
ถ้าใครอยากดูเอวพิวๆก็เข้าไปดูน้องช่องเจ
ไม่ใช่ดูได้เกมพี่
<laughs> ดูเอวดูเอวก็ดูเกมด้วยครับช่องน้องเจไดได้เลยนะครับผมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ